สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ หรือหนูนาพาไปดูค่ะ เช้านี้นะคะ โอ้ FC มาแต่เช้าเลยนะ เป็น FC ศิลปินแคนกับ หมอลำนะคะ ลุงก็มาแล้ว
เรามาไม่ทันช่องใหญ่เลยช่องใหญ่ถ่ายก่อนแล้ว อยู่บนรถเด้อลูกเด้อกาแฟ
ผู้ไทยได้อาจารย์
อาจารย์บาง
เป็นการถวายเสียงพิณ เอ้ยเสียงแคนกับ ถวายการฟ้อนรำนะคะ
ลำพูไทยด้วย
กินยาบ่ได้เขย่าสอ เขย่าขวด
เอากล้องมาวางวะ เดี๋ยวถือกล้องให้หน่อย <laughs> แล้วเราดีแล้วแหละ
ได้ล่ำไปแล้วโยนโทรศัพท์ไปได้นี่นะ
ป้าแตนก็มานะคะ ถวายเสียงแคนกับล่ำนะคะ อาจารย์ครูเพลงจากทางไหนเนาะเดี๋ยวเรามาถามกันนะคะป้าแตนมาแล้ว มากับอาจารย์ท่านนี้นะคะ ป้าที่บ้าน ป้าที่บ้านวันนี้หน่อยแป๊บนึง วันนี้แป๊บนึง แป๊บเดียว ถอดอันนี้ให้ค่อยหน่อย ถอดอันนี้ให้ค่อยหน่อยแป๊บนึง ถอด ขาตั้งกล้องค่อยใครเอามาใช้ก็ไม่รู้
แม่บุญถิน
เหรอ
แกรำเมื่อเช้า
อ๋อโอเคสวดๆค่ะ
แกก็ไม่เคยห่วงโทรศัพท์แกเลย
อันนี้เป็นอาจารย์สมบัติสิมล่านะครับ
อืม อ๋อ
ศิลปินเอกของอีสานบ้านเฮา
อาจารย์สมบัติ
เอา เพลงแคนนี่ไปเผยแพร่ทั่วโลกมาแล้วหลายๆสิบประเทศ แต่ว่าบ่เห็นหุ่งดอก จำได้แต่ว่าไปประเทศญี่ปุ่นเป็นจังซั่นไปประเทศยุโรปเป็นจังซี่นะเราบอกสู่ฟัง
เอ้า อ๋อ
นี่ก็เลยได้มีโอกาสมาพามากราบปู่นะครับแล้วโดยเฉพาะ
ลงให้แน่
ครับแม่บ้านผมเป็นเพิ่นมีสายยานของปู่
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
นะปู่ ก็เลย
เอาเดี๋ยวผมแนะนำอาจารย์ก่อน
ครับผม
อาจารย์ประภาสศักดิ์ไทยภูเวียนนะครับ เป็นทีมงานอีสานวัฒนานักจัดรายการ
ครับ
ชื่อดังนะครับ แล้วก็เป็นทีมงานของบ่าวข้าวเหนียวผู้จัดการของต่ายอรไทย นะครับ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะฝาก
สาว บ่าวข้าวเหนียวสาวบ้านเชียงเป็นทีมงาน
กดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยฝากดูโฆษณาด้วย
ของ ต่ายอรไทยผู้จัดการต่ายอรไทย
เมื่อก่อน
นะคะขอบพระคุณ
เมื่อก่อน
เริ่มแรก
มากๆค่ะ
สร้างต่ายอรไทยมาว่ากันเถอะ
สร้างตายสร้าง
มนแคนด้วยหรือเปล่ามนแคนพาไปตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าแกรมมี่ใช่ไหม
ศักดิ์ภูเวียน มนแคนชุดแรก
ค่ะมนต์แคนพาไปตั้งแต่
นี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ความสำเร็จหลายๆอย่าง
ก็ถือว่า บ้านเฮาก็เอิ้นว่าปล่อยวาวค่ะปล่อยวาวเป็นผู้ปล่อยวาวขึ้นพอตะวาวขึ้นแล้วเสียงสนุดังกะ ทำให้คนมีความสุขไปทั่วโลกก็ถือว่าได้ความภูมิใจที่ได้ปล่อย ว่าว <laughs> ค่ะ
วันนี้ ก่อนสิอำลานี่หมู่ผมมีผญามาฝาก พี่น้องที่อยู่ทั่วโลกเด้อ
ค่ะ
มีผญาฝากเป็นผญาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
เพิ่นบอกว่าเกิดเป็นคนอีสานแท้กินข้าวเหนียวจำปาแดกอย่าไปแบกมันกันไปหลงย่องผู้อื่นเขา ศาสนายังบ่เศร้าวัฒนธรรมเฮายังคอยเจ้าสานต่อ ของดีมีอยู่แล้วอย่าลืมถิ่มเปล่าดาย ลางคนว่าฟังหมอลำบ่ได้ว่ามันเชยซ้ำผัดว่า เพลงฝรั่งเปิดขึ้นมาเต้นจนตับสิปิ้นเต้นจนดินไงง่องจ้าเขาว่าว่าจังใด ให้มาไฟน้ำมันน้ำมันนั่งนอนอยู่กลางเรา เพื่อว่าอึดเขาน้ำยังพอได้เพิงมันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ฉันแล้ว
เพิ่นบอกว่าแม่นสิทุกข์ยากให้เขินขาดแรงง่าย บ่หอนไล่ศีลธรรมพำเพียรรักษาไว้ บ่หอนไล่ล่าถิ่มข้องธรรมหีดเก่าข้องพระพุทธเจ้าเฮาได้สั่งสอน แม่นสิท่วมสิแล้งขาดแบ่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่ม เอาความดีเป็นลิ่มสลักใจไว้คงที่สามัคคียึดไว้บ่ไล่ถิ่มหีดข้อง มุยมุยของสังโฆเปล่าทำความดีฮอดวันศีลวันพระบาปบุญได้หวนหู ปวงหมู่ญาคู่เจ้าปฏิบัติธรรมเพียรพำ เป็นผู้นำสองให้จิตใจได้แจ่มใส ทุกอย่างให้พ่อได้แบ่งกันกินคนเฮามีศีลธรรมอยู่นำกันได้ พุ่นบ้านพี่นี่บ้านน้องปองดองหักแก่น ถึงยามทุกข์ยากแค้นว่านเอิ้นซอยกัน ขั้นเจ้าอยู่บ้านใต้ให้ขอฝากห่อเกลือในเด้อขั้นเจ้าอยู่บ้านเหนือให้ขอฝากห่อข้าว ขั้นแม่นเจ้าอยู่บ้านให้ขอฝากจังหันพร้อมทั้งของผ้าเพ้นถวายหมู่สังโฆเจ้า เฮาเป็นพี่และน้องบ้านหนึ่งเมืองเดียวกัน ยามขาดเขินเจ็บเป็นเพิงผ้ากันใด ยามหมอมรณามวยโฮมกันเมียนคาบ ทรงสวยสุมจูดพร้อมสการให้ทรงถึงสันลาพี่น้องเอ้ย เป็นพญาเก่าโบราณนะคะที่เพิ่นจารึกไว้กะ ถือว่าเป็นคนมักพญาผู้หนึ่งมีโอกาสนะคะท่านผอ.
ครับ
คือถือว่าเรามีโอกาสได้เผยแพร่วัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน เสียงพิณเสียงแคนก็เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานบ้านเรา อาจารย์สมบัติสิมลาเป็นทูต ถือว่าเป็นทูต วัฒนธรรมในการไปเผยแพร่สิ่งที่สวยงามของอีสานบ้านเรานะอยู่คู่กันกับคนอีสานบ้านเรามาตลอดในความเชื่อความศรัทธาความเชื่อถือ
เอาบัดนี้สิได้ลา
สั่น <laughs> ดีใจนะคะ
คือกันนะครับ
ดีใจที่ได้มาขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณลุงพล ขอบคุณป้าแตน ขอบคุณสถานที่ที่ให้โอกาสตรงนี้ได้มา ไหว้ขอพรปู่ปาริจิตนาคราช
ผมแถมให้หนึ่งไหนบ่ครับไม่
บ่
หน่อยๆได้บ่ครับ
นะคะ
ดีใจอยู่
ซึ่งเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของพวกเราชาวอีสานนะคะดิฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ศรัทธาในองค์ท่าน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นะคะ ยังไงก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันเนาะสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
เป็นศรัทธาของพวกเราจริง ๆนะคะ
อัน
เดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะคะ เมื่อคืนมีงานอยู่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ ก็วันนี้มีโอกาสได้มา ตั้งใจว่าจะมาตั้งแต่วันที่9แล้วแต่ไม่ได้มา
อืม
จริงๆแล้วไป ครั้งก่อนก็เคยไปที่กกอก ครั้งหนึ่งแล้วไป เพราะว่ามีโชคท่านให้โชคก็เลยอธิษฐานขอท่าน
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ไปตั้งแต่อยู่
ครับ
กกอก
เดี๋ยว
ทีนี้
บัดนี้ขอจบ
สาธุคนขอสมพรค่ะคุณแม่
ก็เลยได้ มาที่นี่
ตรงนี้ เดี๋ยวพูดภาษานี้พอฟังได้ แต่ถ้าพูดภาษาเทพเราฟังไม่ได้เรา จะพูดเทพได้
อืม
อ๋อครับ
<laughs> เรายาน
ไม่เป็นไรค่ะ
หลวงปู่ บัดนี้สิเว้าภาษาพญาเฮาจักภาษาหนึ่งแล้วก็ให้
กลัวหลุด
ขอบคุณนะคะที่รับชมช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ
อาจารย์สมบัติขึ้นมาเราลาด้วย